ตึม เนี่ย
รอดรอดรอด
มาเลยครับพี่น้องครับ ตอนนี้ช้างโอเล่จะเตะบอล
อันนั้นประตูที่น่ะ
เฮ้ย
เตะบอลที่ไหนก็เตะพูละหน่วย
มาเบิ่งเลยครับสร้างไม้กับสร้างพัง
บึ้ม
เออ
เอาบ่ได้เจอ
ช้างโอเล่เตะบอล ไหนผมมีคนจับยังเตะมาถึงปองอยู่
เอาแล้วทีนี้เอาแล้วเอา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 
เขาก็แจกบอลผู้ละหน่วยไปเลย นักฟุตบอลมี20คนก็แจกไปเลยผู้ละหน่วยบ่ต้องญาติกัน
แม่หน่อยไปใส่โอ้ยแล้วนอนปวดขา
เข้าไปแล้ว
ลงเข้าประตูไปแล้ว
เข้าป้าไปแล้ว
หาเจ้าเตะมาคอยรัดประตูให้
ยังเกาะรัดประตูเจ้าคือลาวเท
ผู้ฟังออกกะจิบ่เลื่อนกันดอกคิดว่า
เอาไม่น้อย นี่การจะเป็นประตูแล้วมาเดี๋ยวจีคันเล่นน่ะ
คุณปิดเสียงโทรศัพท์หน่อย เย่ปิดเสียงโทรศัพท์หน่อย
ใครมันทำอะไรวะ
เมื่อวานขึ้นมาเนี่ยพักกระเซ้าห้าภาพมาเนี่ย
ถ้าบ้องเด้อมาแรง
มือแรกแม่หน่อยล่าจ้าบ่เฮ็ดมาไล่จ้า
บอบาซีออกไปดีว่าขับรถบ่ไหว อย่าเมาอย่าให้ได้ยินว่าขับรถบ่ไหว
พี่แองจี้ชายแท้ค่ะ เออ
เอามาหน่อยรัดกู
ป้า
เอามาหน่อยจับประตูได้ แม่มคือยิงเข่ามองในประเทศคือเตรียมปูไปเป็น
ป้าดฟอนนก็เป็นตาสร้างแท้ เย้
ใครว่าโคตรเจ็บกิ้งมาแรงนี่แหละเด้อถ้าเบิ่งเด้อ
นี่ละนี่ละ เด็กหญิงเสือสีแสดนี่ละ
ดีเด้เนาะมองออก
ประเทศดีเนาะ
พลังกายเนาะ
น้ำลูกดีเนาะ
มันสิเจ็บตีน
จึงเอานั่งเรียนมาทัน
แม่หน่อยมงมงมง
นิสัยบ่ดี
แม่หน่อยมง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 
เออทำนี่กับเมียเนาะ
ออกกำลังกายวันละนิด
พ่อว่าสำนีเมียติ
แม่น
พี่หมอนเหลียวเบิ่งซื่อกับเมียแล้วนี่ บ่ได้เฮ็ดหยังนี่เหลียวเบิ่งซื่อเด้อนี่
เบาหวานทีม
ว้าย วิ
โอ้ยยิง
มันอีกมันกี่เตะมันถือข้าม
เอา รอดปอง
อ่ะ
มันอีก
พี่หมอนจะดูนะ อีกนิดเดียว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
ยาเด้ ยาเด้
แม่หน่อยจะบ่เจ็บเท้าบ่
เอาไปหมอนอิง
ได้เด้แม่
ยังขึ้นไปรถนี่เศร้าทางหาเทียวคุณเตะบอลเลย
ไอพี่มอนเตะบ่
มาที่ถือไว้ให้
นี่เซเว่นนี่บ่เคยเตะบอลจักเที่ย
แต่บอลแตกให้ดี
ถอดเกือบก่อนมันยี่ขาด
ไม่เป็นไร
โอ้ยมาเตะแบบน่ารักเนาะ
บ้านเพื่อนจีเตะแห้งเพื่อนกระยานผู้เบาบ่มาเซลนะ
เนี่ย
บอลเจ็บเตี๋ยเตะ
บ่มันมีแห้งเท่านี้
บอกคันตีเฮียงญาติผู้เบาญาติ
เกือบสิขาด
เตะแห้งไม่ได้
เตะแห้งบ่ได้
เพราะอะไรจะเตะแห้งของสิวาอีก
เออ เออสิ
เดี๋ยวผู้บ่าวย่านเนาะเตะแห้งเดี๋ยวผู้บ่าวย่าน ป้าคือจะอันข้าวนักแถวสิบา
บ่
เอานนเตะสูงๆเลยสันเอาพอนนท์ครับอึบอึบลูกนี้ครับ
สูงๆติแต่ว่าอีเหี้ยสูงๆแล้วไหมครบ
กระสันไอ้พบโยนมากคือตะกร้อนี่ไหม
เอาสูงๆนะ
ว้าลูกดง
ยังยีแล้วน้ำสูงๆเนี่ย
ข่อยคือศูนย์แท้
คุ้มค่าซื้อรองเท้าใหม่วะเนี่ย
บออันผู้เมื่อยมันพี่เต๋าได้เดี๋ยวนี้
เก็บมาแม่เต๋า
รอบสองโดนได้นี่คัน
เอาคานของพี่ภพ
สวนเย้ยถึกดังกันได้เรียกไส้ลีได้นี่
วิระวังเด้อ
มันอิง
อะไร เอิ้นยังดูเธอเดี๋ยวนี้
มันยิงขึ้นคานมาสั่น
มันอีก
โอ้นี่คือความหมายบ่ป๊าดที่ตัวพ่อใหญ่ภพ
บอลเองโดน
ค่อยถือกล้อติเดี๋ยวนี้
บอลเองโดนคานมันดอก
จะมาบ่ทันคนแฮงแท้
ถอดเกือบดีกว่าวะ
บ่ทันเหรอเจ้า
เกือบมันดูโพด
เป็นห้วยไร่อารีนาบ่ว้าทักษะการเอาตีนจับบอลนี่ก็ว่าใจธรรมดาแล้วนะ
เว้นเว้นเว้นเอาเว้นเลยนะ
เอาแว่นพี่ภพนะคะ พี่ภพอยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
กดใส่เลยดอกนี่ระวังเนี่ยระวังเนี่ยเอาเที่ยอะไรดิเอาเที่ยอะไรดิกดใส่เลยดิ
โอ้อาหารชนชาลงสวยแห้ง
เออเอา
ๆยุขืนพร้อมนะ ว่าแม่นว่าอีหยังนะยุขืนพร้อมนะพอข่อยนะ
นะ
มสามเหลี่ยม
เป็นรถ
ไปศูนย์เลย
เฮ็ดจังใด เฮาจังสิ
จับมือเลยเดินมาเร็ววิ่งมา โอ้ยโดนบอกจริง
ทำไมต้องยิ้มขนาดนั้นน่ะ
มันจะเปลี่ยนนิดนึงว่าจะไม่ได้เพราะว่าเราเล่นตรงนี้
เรียนบ่ทัน
เปิดไฟตรงนี้จังเลยเปิดได้ไหม เขาจะไม่เดินมาตรงหน้าเธอเขา เอาอย่างนี้เขาใกล้ถึงตรงนี้ใช่ไหมเขาจะได้เดินมานิดนึงที่แรก
Spoil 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 เราถ่ายหมดไม่ได้นะคะ
เอาไหมเอาไหม
ตั้งพ้นไป
หอมไปเลย วน360โล
เอาเป็นไรสดเลยตัวนี้
จับจังไหน
ตบมือ
อ๋อ อ๋อ
spoil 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 ข่อยก็อยากถ่ายดาราข่อยเว้ย
องเยง อิงเออจะสิดอก
นัดเอามือทาบไหล่ไว้
เออ แปะแตงได้เห็นไหมดู
พร้อมยัง มาเดินมาเลยอุ๋งอิ๋ง หันหนี จับแขน แป๊บนึงนะคลิปไว้แป๊บนึง ที่ซื้อยังไปฝากเมื่อนี้มันจะ คือมากับผู้เบาอยู่เนี่ย หันกลับไปยิ้มให้เขาหน่อยยอง กลับหันไปยิ้มให้น้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็มองสัก3 วิก่อน
เอาข่อยคือยิ้ม